เดี๋ยวเรามาเลือก ตาเบ็ดกันวันนี้นะครับ ที่ผมจะใช้ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นเบอร์ 2กับเบอร์ 3นะท่านผู้ชม โอ้อย่างว่านะครับท่านผู้ชม ใครที่มาหน้านู้นนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะผมรู้ละว่าทำไมเราถึงไม่ได้ตัว นะครับ เราถึงไม่ได้ปลาเล็กนะครับ ลงไปตะกี้นี่ฮะคันที่2กินแล้วฮะ แสดงว่าปลากินอยู่ใกล้นะท่านผู้ชมผมตีใกล้มากคันนี้
แดดยามเช้าท้องฟ้าก็สวยดีหมอกวันนี้มันช่างสดชื่นใจอยากไปไหน ทำไมมีเธอไป ฉันคง กลัวจะเหงา อยากเจอน้ำบรรยากาศที่ถูกใจผ่านภูเขา ทะเลแผ่นฟ้าและหาดทรายอยากไปไหน ก็อยากจะพาไป อยากจะชวนไปด้วยกัน ไปด้วยกันไหมไปตกปลากันหรือเปล่า ก็มันจะทันไหมถ้าชวนเธอ เธอจะไปไหมฉันจะพาไปให้เจอ กับธรรมชาติที่สวยงามปะดาเดดับปะปา เดดาเดดาดาปะดาเดดับปะปาเดดาเดดาดาเสดาดีดับปะปา ดาปาดาดาปาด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 าปาดาปา ไปด้วยกันไหมไปตกปลากันด้วย
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเลือก ตาเบ็ดกันวันนี้นะครับที่ผมจะใช้ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นเบอร์ 2กับเบอร์3นะท่านผู้ชม ปลาเล็กเยอะนะครับหมายนี้เราต้องเลี่ยงหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่มีปลาอะไรมากวนเลยไม่มีปลาเล็กปลาอะไรเลยก็ เดี๋ยวจะปรับตะขอให้มันเล็กลงนะครับ เน้นติดไว้ก่อนนะครับเน้นปลากินไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองปรับมาใช้ตะขอที่มันใหญ่หน่อยปกติผมก็จะใช้เบอร์1เบอร์ 0.8 นะท่านผู้ชม เบอร์1เบอร์ 0.8 วันนี้ก็เลยจะใช้เบอร์2กับเบอร์3ลองดูนะครับ เพื่อมีปลาใหญ่ให้ลุ้นบ้างนะครับหมายนี้มันมีปลาใหญ่เยอะนะท่านผู้ชมแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันกินเหยื่ออะไรนะครับเรา ก็ไม่แน่ใจต้องปรับเปลี่ยนตับไปตามสภาพ นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาตีเหยื่อกันนะครับ ลองดูโอ้ปลาขึ้นดีมาก ตอนนี้ก็อากาศเช้าๆนะครับอากาศยามเช้าๆ ฝนเพิ่งตกไปวานนี้ท่านผู้ชม ฝนเพิ่งตกไปวานนี้นะครับ พอได้อยู่ อากาศโอเคเลย เดี๋ยวมาลองดู กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านทุกคนนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสุวรรณคร Channel นะท่านผู้ชมก็ขออนุญาตเปิดแมสนะครับพอดี อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเนาะ ครับวันนี้ก็พามาออกหมายกันที่หนองกดนะท่านผู้ชมหนองกดนะครับตอนนี้เวลา 7 โมงท่านผู้ชมกว่าจะเตรียมอุปกรณ์อะไรลงพร้อมเสร็จนะครับ ตอนนี้ลงเบ็ดไปแล้วนะครับ4คันนะครับ วันนี้จะมาในแนวลักษณะ ตะขอใหญ่หน่อยนะท่านผู้ชมจะไม่ได้ใช้ตะขอเบอร์1เบอร์ 0.8 นะครับเหมือนทุกๆครั้งนะครับวันนี้ก็ กะว่าจะเลี่ยงๆปลาเล็กหน่อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะ ไม่เจอทั้งปลาเล็กทั้งปลาใหญ่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม ก็สภาพหมายวันนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ฝนเพิ่งตกไปนะครับฝนเพิ่งตกไปปลาก็ขึ้นดีนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่า มันเจอน้ำใหม่อย่างเงี้ยแล้วมันจะกินเหยื่อหรือเปล่านะท่านผู้ชม ก็ตอนนี้เท่าที่ดูจากสภาพหมายยังไม่มีน้ามานะครับรู้สึกจะมีเพิ่งมาอีกท่านหนึ่งก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับที่เพิ่งมานะครับ มีอยู่กลุ่มหนึ่งปกติแล้วเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่เนี่ยหมายเนี่ยจะไม่ค่อยว่างนะท่านผู้ชม ทุกจุดที่มันมีจุดลงนะฮะ นะชอบจะมาลงกันเพียบเลยนะครับแล้วก็หมายประจำตรงที่ผมตกใน EP ก่อนนู้นนะครับที่บอกว่ามันกินดีมันเข้าดีนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ยังไม่มีใครมาลงนะครับวันนี้ผมจะลองมาดูว่าจุดอื่นๆของบ่อเนี่ยมันไม่กินจริง ๆ หรือเปล่านะครับมันไม่กินจริง ๆ หรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ผมลองดูนะครับอย่างฝั่งตรงข้ามนู้น ไม่มีกระดิกเลยจริงๆท่านผู้ชม จะมีกินแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวแล้วดังนั้นด้านนะเขาที่ชอบมาตกที่เนี่ยเขาก็จะเล็งไปที่จุดเดียวนะครับใครที่มาจุดอื่นๆในบ่อเนี่ยนะครับหรือว่าในอ่างเนี่ย ไม่เคยได้ตัวนะท่านผู้ชมไม่ได้ตัวแล้วก็ปลาที่สำคัญที่เนี่ยปลาเยอะนะท่านผู้ชมปลาเยอะมากแล้วก็ปลาใหญ่อย่างสวายปลาบึก นะฮะ ปลาจีนอะไรเงี้ยนะครับมีหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังไม่เคยเห็นใครที่ได้ปลาไซส์ใหญ่ๆไปท่านผู้ชมอย่างมากก็ได้ปลาตะเพียนกระมังอะไรเงี้ยอย่างที่ผมมาตกนะครับก็จะได้ประมาณนั้นนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ ถ้านะท่านไหนสนใจนะครับอยากจะมาลองประลองฝีมือตัวเองดูนะครับเหยื่อดีเหยื่อเด็ดอะไรเงี้ยแล้วก็ลองมาลองดูนะครับอันนี้ผมก็ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับสำหรับ แนะนำหมายนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอฝากนะท่านผู้ชมทุกท่านหรือว่านะที่มาตกปลาประจำนะครับตกตามหมายที่ต่างๆนะครับหรือว่า หมายอื่นๆอย่างเช่นหมายนี้เหมือนกันนะครับก็อยากจะขอให้ทุกท่านช่วยกันรักษาเรื่องความสะอาดด้วยนะครับตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนเท่าๆที่ผมขับรถดูนะครับหลายๆจุดในอ่างเนี้ยขยะก็เริ่มเยอะนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเอามาแล้วไม่เอากลับอะไรเงี้ยครับต่อไปนะครับถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆนะครับบ่อนี้หรืออ่างนี้อาจจะปิดก็ได้นะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากให้ทุกท่านช่วยกันด้วยแล้วกันนะโอเควันนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับกับหมายนี้ที่ ผมบอกว่า ทั่วทั้งอ่างเนี่ย จุดเนี้ย มีอยู่จุดเดียวนะครับทั่วทั้งอ่างมีอยู่จุดเดียวจุดเดียวหรือ2จุดนี่แหละไม่เกินนี้นะครับที่มันกินนะครับเดี๋ยวมาลองจุดนี้ ลองดูว่ามันจะมีตัวหรือเปล่านะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วโอเคครับ นี่นะฮะบรรยากาศหมายโดยรวมนะท่านผู้ชมของเช้านี้นะครับ นี่นะฮะสภาพหมาย โอ้นะฝั่งนู้นสาดเลือดละ สงสัยจะตกชะโดนะฮะฝั่งนู้นเพราะว่าโอ้อย่างว่านะครับท่านผู้ชมใครที่มาหน้านู้นนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะผมรู้ละว่าทำไมเราถึงไม่ได้ตัว นะครับเราถึงไม่ได้ปลาเล็กนะครับมันเหมือนเขาอ่อย ตกชะโดไว้แล้วนะฮะฝั่งนู้นนะฮะเขาอ่อยชะโดแล้วก็ เหมือนจะใช้ขี้ปลาทูหรืออกไก่ไม่รู้นะฮะจุดนั้นนะฮะ เขาน่าจะมาตกชะโดนะครับบางจุดนู้นเดี๋ยวมารอลุ้นผลงานของเขากันนะครับ แล้วก็ลุ้นผลงานของเราด้วย นะฮะ รอลุ้นผลงานของเราด้วยไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชม ตอนนี้ปลาเนี่ยขึ้นดีมากท่านผู้ชมปลาขึ้นดีนะครับ แต่ปลาขึ้นน้ำอย่างนี้ดีๆไม่ใช่ว่าปลาจะกินเหยื่อดีนะท่านผู้ชม <laughs> มันไม่เกี่ยวนะนู่นนะปลาใหญ่ๆขึ้นนะฮะขึ้นกลางน้ำนู่นนะเพียบนะครับปลาขึ้นเยอะนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับอย่างที่ผมบอกยังไม่เจอปลาใหญ่นะที่นี่นะครับผมยังไม่เจอปลาใหญ่ผมก็เจอแค่ ปลาตะเพียนกระมังอะไรอย่างนี้นะครับ เท่าที่เคยมาตกบ่อยๆนะครับ แล้วก็มีได้อีสกครั้งหนึ่งนะครับ ตกครั้งหนึ่งที่ ผมมาตกก็คือไม่ได้ติดตะขอเบ็ดท่านผู้ชมติดเหมือนเขาเรียกอะไร ติดตะกร้อตะข่ายของโอปาลาบนะครับ บริเวณข้างฝั่งนะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีพี่อู๊ดนะครับที่มาแกมาตกที่ได้จริงๆเนี่ยนวลจันทร์2ตัว ไซส์4โลท่านผู้ชมไซส์4โลก็เป็นหน้าที่ตรงที่เขา กำลังจะตกชะโดกันเนี่ยท่านผู้ชมตรงที่น้าเขาอ่อยที่ตกชะโดเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ น่าจะ มาลุ้นกันนะครับ <laughs> จะมีผลงานหรือเปล่าเอาเรียกว่าปลาเล็กให้มันรอดก่อนแล้วกันนะปลากระมังกระเพียนให้มันรอดก่อนแล้วกันให้มีผลงานในนาได้รับชมก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับเช้าๆหน่อยก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ตรงหมายนี้นะครับ มาแล้วแต้มแรกมาแล้ว ไม่อยู่ครับท่านผู้ชม โอ้เบา ไม่อยู่ครับ มีอาการครั้งแรก ก็ไม่อยู่ซะงั้นนะท่านผู้ชม โอ้ น่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ น่าจะเป็นปลาเล็กแล้วตะขอผมมันใหญ่นะครับ โอเคท่านผู้ชมอย่างนี้มีลุ้นนะครับแสดงว่ามีตัวโอ้อย่างนี้โอเคยังพอได้ลุ้นนะ แบบนี้มีโอกาสรอดแห้วนะครับแต่แบบนี้นะยังได้ลุ้นอยู่ ผมไม่ใช่อะไรหรอกผมก็ไม่ค่อยชอบใช้ตะขอใหญ่นะท่านผู้ชม ก็ถือว่าใหญ่สำหรับผมนะเบอร์2เนี่ย ตุดแบน <laughs> เบอร์2เบอร์3ถือว่าใหญ่สำหรับผมละ แต่ถ้าสมมุติว่าใช้เล็กไปบางทีมันก็ถ้าเจอปลาใหญ่เราก็รู้สึกเสียดายอ่ะตะขอมัน ง้างอ่ะนะครับ แต่เบอร์กำลังเนี้ยประมาณเนี้ยกำลังดีไซส์โล2โลสบายนะครับสู้ได้สบายเลยงัดได้สบายเลย แต่ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยมันก็ต้องเพิ่มตะขอขึ้นนะ ผมชอบตะขอเล็กเพราะว่ามันติดเร็วนะครับ ติดเร็ว แต่แตะก็ติดอะไรเงี้ยนะ <laughs> ชอบแต่แตะก็ติด เอา ส่วนต่อ ลองใหม่ดูสิ อย่างไรตะกี้ก็มีอาการแล้วแหละรู้ละ ว่ามัน เริ่มเข้ามากินแล้วนะสายๆแดดเริ่มออกมันน่าจะกินผมว่านะ ลองดู ตอนนี้ผมตีกองนะฮะตีกองเหยื่อไว้ก่อนนะครับใกล้ๆกันกองกันไว้ก่อน ไม่ได้กระจายนะครับเพราะว่า รู้สึกหมายมัน เป็นหมายน้ำนิ่งอ่ะมัน ต้องตีกองกันไว้เพื่อให้ปลามันเข้าไม่ใช่นะหมายน้ำไหลหมายน้ำไหลมันต้องตีกระจาย กองกันไว้ก่อน โอเคเปิดเบรกอ่อนๆไว้ก็ได้นะครับ ลักษณะนี้ เริ่มมีอาการแล้วโอเคมีลุ้นมีลุ้น เริ่มมีอาการแล้วโอเคมีลุ้นมีลุ้น มาแล้ว มาแล้วมาแล้วแต้มแรก อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับแต้มแรก โอ้โหนั่งรอเกือบชั่วโมงนะท่านผู้ชม โอ้ มาดูกันว่าปลาอะไรครับ กระมังหรือตะเพียนกินเบาๆนะครับกินเบาๆ โอ้กินเบาๆ กินเบาๆกระมังหรือตะเพียน อ้าวอย่างนี้ก็แจ๋วเลยครับมีผลงานอยู่โอ้ตะเพียนไซส์สวย ตะเพียนไซส์สวยอยู่ครับ ตัวสวยท่านผู้ชม โอ้ นึกว่าจะขุดแถวแล้วฮะนั่งรอประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งท่านผู้ชมปลาแต้มแรกเพิ่งมา ชอบตะขอเล็กนี่เองนะฮะตะขอใหญ่ไม่กินนะผมเปลี่ยนมาลองเป็นเบอร์ 0.8 นะฮะ เบอร์ 0.8 ถึงได้ผลงานนะท่านผู้ชม เบอร์ 2 ไม่กระดิกนะครับมีกระดิกยิกยิกยิกแล้วก็หายกระดิกยิกยิกก็หาย โอเคมีผลงานแล้ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ถือว่าก็ ยังมีแต้มนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่ามันจะมีมาเรื่อยๆไหมหรือว่า มันจะห่างทิ้งช่วงไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ได้กระชังเอาลงน้ำละ <laughs> กระชังไม่แห้งละ กระชังไม่แห้งละกระชังได้ลงน้ำละ ตอนแรกกระชังแห้ง ไป มันหมานมันหมาน อ่ะตะเพียนสวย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  ตัวสวย โอ้โหท่านผู้ชมตะกี้นึกว่าจะแห้วแล้วนะ <laughs> ผมว่ายังไงก็แห้วแน่นอนไม่รอดแน่นอนวันนี้นะครับ คิดว่ายังไงมันก็ ไม่น่าจะมีปลาเข้ามานะที่ไหนได้มันก็แอบมีมาอยู่นะฮะแต่ว่ามันจะกิน ช้าหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็ตะขอนะครับปรับให้มันเล็กลง นะครับเพราะว่าผมใส่ตะขอเบอร์2เนี่ยมันมีกินท่านผู้ชมแต่ว่ามันกระดิก กระดิกยิกยิกยิกหายกระดิกยิกยิกหายก็ไม่ตามต่อนะครับ น่าจะเป็นปลาระแวงนั่นแหละผมว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมตอนนี้เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ มันจะมีกลุ่มนะที่เขาชอบตกชะโดนะครับตกชะโดแล้วก็เขาจะอ่อยไปตามจุดที่ต่างๆนะครับเขาตกไม่ได้ตรงนี้เขาก็เปลี่ยนไปที่อื่น ผมว่าจุดนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาน่าจะอ่อยชะโดไว้ ปลาชะโดถ้ามันเคยเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้ปลาเล็กอะไม่ค่อยเข้ามาอันนี้กลัวนะท่านผู้ชม ก็อีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะตอนนี้นะแกย้ายจากกลุ่มนู้นจากจุดนั้นละไปอีกจุดหนึ่งที่ เป็นที่ผมตกปลาตอนที่ผมว่าผมได้เยอะนะท่านผู้ชม ไปอยู่จุดนั้นละถ้าไปอ่อยลงจุดนั้นอีกก็จบแล้วท่านผู้ชมทีนี้หน้าดินตกไม่ได้แล้ว นะครับจะลำบากแล้วหน้าดิน โอเคมาลุ้นกันต่อครับ มีผลงานละมีแต้มแรกมาละ มีแต้มแรกมันก็ต้องมีแต้มสองใช่ไหมฮะ ไปไปไป แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวมันก็คงเข้ามาแหละเรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้ก็มีมาเพิ่มอีกนะท่านผู้ชมอยู่จุดนี้นะฮะ หนึ่งท่านนะครับ รู้สึกจะเป็นตกชิงหลิวนะครับรู้สึกจะตกหลิว เป็นหลิวไม้ไผ่นะท่านผู้ชม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ ถัดมาจุดนี้นะครับ มีสองป้าๆนะครับมีป้าๆสองคนนะฮะตรงนี้ก็กดตกชิงหลิวเหมือนกัน นะครับก็มีมาเพิ่มนะครับตอนนี้ก็น่าจะตกหลิวปลาหมอนะท่านผู้ชมผมเคยตกปลาหมอไซส์ที่สวยอย่างนั้นเลยที่นี่นะครับ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะท่านผู้ชม ก็คือจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมเคยมาตกแล้วได้ปลาเยอะนะครับก็คือเป็นหน้านั้นหน้าที่ผมบอกว่าเป็นหน้าที่ปลามันเข้าดีนะครับ ตะกี้นะสองท่านนี้ก็ ตก ชะโดนะครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าย้ายไปนู่นก็ไปตกชะโดอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่หน้านั้นเป็นหน้าน้ำตื้นนะครับหน้าน้ำตื้นหน้าน้ำไม่ลึกนะครับ ถ้าไปตกชะโดหน้านั้นผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไปหรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าไปตกชะโดหน้านั้นก็ โอกาสได้มันมีน้อยเพราะว่าน้ำมันตื้นนะท่านผู้ชมปลาชะโดอาจจะไม่เข้าแต่ถ้าตกปลาเล็กอ่ะมีผลแน่นอนเพราะว่าผมเคยไปตกแล้วมันได้เยอะอยู่นะปลาเล็ก นะครับ ใครที่ติดตามผมไปตลอดก็คงจะจำได้นะครับ ตรงนู้นนะท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มาตกตรงนี้นะครับตรงหน้านี้ ปลาขึ้นหน้าเบ็ดดีมากท่านผู้ชมแต่ว่า กินห่างนะครับกินห่างๆมีตอดยิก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 ขายยิกยิกขายนะครับ ก็ไม่มีตามนะครับ ก็มีผลงานมาหนึ่งแต้มนะครับตอนนี้ปลากับปลาตะเพียนไม่ใช่ปลากระมังตะเพียน ใสสวยอยู่นะครับ ลุ้นกันต่อครับ กินเหรอ เฮ้ย โอ้ท่านผู้ชม ลงไปตะกี้นี่ฮะคันที่สองกินแล้วฮะ แสดงว่าปลากินอยู่ใกล้ๆนะท่านผู้ชมผมตีใกล้มากคันนี้ แต่ไม่อยู่นะฮะปลาเล็กก็ คุณตีลงไปตะกี้นะฮะเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็ตีลงไปนะคันที่สองเนี่ยนะครับนับมาจากคันเนี้ย1 2เนี่ย แต่ไม่อยู่นะครับกินหัวใส่เลย สงสัยจะอยู่ใกล้ๆนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองขยับเหยื่อเข้ามาเพราะว่าตอนนี้ผมตีไกลมากนะครับคิดว่าปลามันน่าจะกินไกลแต่เห็นปลามันขึ้นใกล้ๆแถวนี้ครับ สงสัยจะกินใกล้ๆแถวนี้ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ไม่มีอาการการอะไรกระดิกนะฮะอย่างที่ผมบอกไว้ครับก็เดี๋ยวจะย้ายนะท่านผู้ชมย้ายหมายเปลี่ยนหมายใหม่ลองเข้าไปดูแถวในแถวท่าลาดดูนะท่านผู้ชม ก็น่าจะ ไปเจาะหาดูหมายใหม่ๆลองดูนะครับในท่าลาดมันมีที่ค้นหาเยอะนะครับแล้วก็ปลาก็น่าจะมีที่ ให้เรา ได้ตามหาหลายอีกหลายสายพันธุ์หลายชนิดนะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก่อนนะครับสำหรับหมาย หนองกดนะครับก็ทำให้รู้นะครับว่าจริงๆแล้ว จุดเนี้ยนะครับ จุดอื่นๆนะครับถ้าไม่ใช่จุดที่ผมตกตรงจุดนั้นนะ ก็ ปลาไม่เข้านะท่านผู้ชมปลาไม่เข้าอันนี้ทำให้รู้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ สภาพอากาศนะท่านผู้ชมก็คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ย 2-3 วันที่ผ่านมาฝนมันตกนะตกกระหน่ำแล้วก็น้ำใหม่มันเข้ามาด้วยปลาก็อาจจะ ไม่ค่อยสนใจเหยื่อเรานะครับอันนี้ก็น่าจะมีส่วนอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกหมายถัดไปแล้วกันนะท่านผู้ชมไปครับ